สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ นะครับ ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ แต่ผมคิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับ พอดีพรุ่งนี้ยุ่งครับ วันจันทร์ยังเป็นอะไรที่ยุ่งครับ เพราะว่าวันจันทร์ เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน เอาวางก่อนแล้วกัน ลาวพัฒนาหลังจากงวดที่แล้วคือเด้งบนล่างนะครับ ตัวเน้นนะครับ เน้นพี่น้องครับ เน้นพี่น้องมาทั้งหนึ่งทั้งสอง หนึ่งสองตรงๆบนล่างครับ หนึ่งสองตรงๆบนล่างเนาะ แต่ ผมก็อยากจะบอกไว้นะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ตามผมครั้งที่แล้ว และคิดจะมาตามครั้งนี้เพื่อหวังเด้งพิจารณาดีครับ แล้วผมผมรันสถิติหัวลาวสตาร์ให้ดูนะ ลาวสตาร์ผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดรอบหลังสุดนี่ แปดรอบหลังสุดนะครับ ผมเจาะ แปดรอบหลังสุด ผมเจาะไป หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกรอบครับ แปดรอบหลังสุดผมเจาะไปหกรอบนะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับ หลุดไปแล้วสองรอบนะครับ ก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ สถิติ มีไว้ทำลายครับ สถิติมีไว้พุ่งชนด้วยในทางกลับกัน มีทั้งทำลายและพุ่งชนนะครับ ครั้งที่แล้วมันเด้งเวอร์ เด้งเวอร์เกินไปครับ เอาจริงมันเด้งเวอร์เกินไปพูดถึงนะ ยังไงวันนี้ สูตรที่ได้ไม่สามารถบอกได้เหมือนเดิมครับ แต่บางท่านบอกจะบอกซะหน่อยก็ได้ ไม่ผมไม่บอกแล้ว เพราะว่า บอกทีไรหลุดทุกที <laughs> นะ ไม่ได้ห่วงว่าห่วงเลขหลุด โอเคครับ รอบนี้พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนนี้พี่น้องเดินดีมากนะครับ ในเมื่อมันเดินดีก็ผมยังคงจับพี่น้องต่อไปครับ แต่วันนี้มีตัวแปรเยอะขึ้น มีตัวแปรขึ้นมาหน่อย คือ ถ้าจับพี่น้องจริงๆมันจะเยอะ มันจะโหมันจะประมาณสิบหางเลยนะครับ เอาเลขกลุ่มไปก่อนนะครับ เลขกลุ่ม สอง สาม สี่ หก เจ็ด เลขกลุ่มดียังไง สำหรับคนที่ไม่ชอบรูด ชอบเจาะอย่างเดียว คุณเอาเลขนี้ไปวินครับ ชุดนี้ไปวินนะครับ แล้วมันจะได้สิบหางพอดี ผมตัดแปดไปนะครับ ผมเรื่องเรื่องผมตัดแปดไปถ้าแปดมาฮานากาเลยผมตัดแปดไป ถามว่าอ่าแล้วถามว่าทำไมถึงเอาสามเอาหกมา เพราะว่า งวดที่แล้วมันสองแต้มสามแต้มบนล่างใช่ป่ะสองบวกสอง สองบวกสอง เอ้ยขอทานโทษครับสองบวกหนึ่งได้สามมันก็คือ สามมาจากสามหกมาจากการบวกกันของรอบที่แล้วนะครับ สองเจ็ดมันยังไงสองเจ็ดมันยังไงไม่บอกสี่มันยังไงไม่บอกนะครับงวดนี้ เด่นเจ็ดสองครับ สำหรับขาลูดขาวิ่งเน้นไปที่เจ็ดนะครับเน้นไปที่เจ็ดครับเจาะครับสามเจ็ด ขอโทษครับสองเจ็ดข้ามสองเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด สองสาม สองสี่ครับโอเค ถ้ามีเบิ้ลหามก็จะเป็นถ้าเบิ้ลก็จะเป็นเบิ้ลสองสองเจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าถ้ากรณีถ้าถ้ากรณีเบิ้ลอาจจะเป็นสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามหกหกประมาณนี้ผมว่าไม่หนีไม่หนีไอ้สี่ที่สี่หางนะครับเด่นคือเด่นนะครับไม่น่าไม่น่ารอดจากตัวนี้ สองสองคงไม่เอาไอ้สองไม่ใช่ สามสามแบบนึงครับ สามสาม ถ้าเบิ้ลเนาะถ้าเบิ้ลจะอยู่แนวนี้ถ้าเบิ้ลก็จะอยู่แนวที่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดอ่าถ้าเบิ้ลจะอยู่สามแนวนี้นะครับ สามหกผมคิดว่าไม่น่าเบิ้ลผมว่าจะเอาไปเป็นชุดวินแทน ร้อย ในเมื่อเด่นเด่นเจ็ดร้อยใส่สองครับ เน้นหรือชอบนะครับชอบ สามเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด สองสี่ โอเคสองสี่ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับหวยลาวพัฒนา ถามว่าชอบอะไรสุดถ้ามันพี่น้องเดินต่อผมชอบหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับหกเจ็ดเจ็ดหก สี่เจ็ดหก ก็สวยนะสี่เจ็ดหกอีกส่วนมันได้สี่อ่ะ สี่ สองสองสี่หกเนี่ยไอ้สองขอโทษครับสองสี่เจ็ดคือเลขเลขคงที่ไงสองสี่เจ็ดคือเลขคงที่เลขคงที่คือเลขที่เคยเป็นตัวเด่นสุดนะครับสามหกคือเลขที่เอาเข้ามาวินนะครับ ถ้าสี่มาถ้าสี่มาก็จะเป็น พี่น้องก็สี่สามนะมั้งถ้าพี่น้องนะแต่โอเคครับผมตัดสินใจแล้วผมเลือกแค่นี้เพื่อหนึ่งไม่ให้ดูเยอะเกินไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าใครมีทุนหน่อยติดติดเบิ้ลไปนะครับสองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ดูแล้วมันก็แค่หกหางผมว่าไม่น่าเยอะมากมายครับแต่พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกอย่างเป็นแนวทางครับ